ลุคเซอร์ๆของนางพญาทะเลทรายแห่งดูไบ มูนา อัล ซารูณี เมื่อนางพญาทะเลทราย เซเลบสาวไทยแห่งดูไบ มูนา อัล ซารูณี ภริยาคนสวยของมหาเศรษฐีดูไบ อาเหม็ดยู อัล ซารูณี ที่ปกติเธอมักจะเฉิดฉายมาพร้อมกับเดรสยาวสุดหรู ประโคมเพชรทั้งตัว ดูออร่าจับไปทั้งเรือนร่าง แต่ในวันนี้เธอจะมาในลุคสตรีทแวร์ดูทะมัดทะแมงเซอร์ๆ กับยีนเท่ๆ ในยามที่นัดเจอญาติมิตรเพื่อนฝูง หรือจะพาหลานๆไปท่องเที่ยว ไปรับประทานอาหารไปช้อปปิ้ง ก็จะหันมาแต่งตัวสบายๆ หยิบเสื้อยืดกางเกงยีนมาใส่บ้าง ซึ่งจะว่าไปแล้วเสื้อผ้ารองเท้าแว่นตาหมวกกระเป๋าเข็มขัด ก็ล้วนแต่ใช้ของแบรนด์เนมสุดหรูแทบทั้งสิ้น